บัสมานี่หน่อย บาส เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยฮะ อ้าวไอ้เหี้ยมึงโดด กูเกือบแล้วไอ้สัตว์ถ้ามึงโดดไปหาเพื่อนมึง อืมกูไม่รู้กูกูโดดใส่เลย กูเห็นกูโดดกูโดดใส่เมียตัวแรกเลย ไปแล้ว
Opponent's turn to ban. Your team's turn to ban.
อืม
Opponent's turn to ban.
อืม เกมชนะที่ป้อมเลย ดันป้อมอย่างเดียว
It's your turn to pick.
มีใครขอไหม มีใครขอไหมถ้าไม่ขอ ยอม อ่ะยอมไป ยอมก็ยอม
To pick.
อืมต้องหาตัวแบบยืนกันดีๆเลยอ่ะ ตัวละยืนยืนกับค้ำยอนได้วะ มีหน้าเหรอมีหน้าเหรอ โอเมก้าเหรอ ตัวอะไรวะที่มันยืนกันค้ำยอนได้
Team's turn to pick.
ไอริเหรอ อืมไอริ ไอริก็ได้ อืม อืมวิล่า อืม คิกซี่ อืม <laughs> คิกซี่ก็ตายได้เหมือนกัน <laughs> โตโร่โอ้โห หนาเลยเหรอ
It's your turn to pick.
ไป อืม กาละ ดัซซี่ อืม ถ้างั้นทีมนั้นเขาเขาออกล้างแหละจริงๆอะ ออกล้างหมด
Opponent's turn to pick.
เราเรียก อืม พูดถึงมันไง ทาชิ ไม่ใช่ทาชิทาจิต้องเรียกว่าทาจิ โอ้โหถ้า ซุปอะกูว่าซุปแน่เลยอะเหี้ย ซุปมาคีโตะก็เล่นยากอยู่ <laughs> คงต้องล็อกขาไม่แม่นด้วย อืมแผนเลย อืมไม่ต้องฝ่าแล้วโดน โดนเวทโดนป่วน ก็มีซุปคือ อืม โลซัมไม่เกี่ยวกับเฟรมเลย หลอนมาก มึงเห็นวีล่าเป็นคิกซี่เนี่ยนะ อืมซูเปอร์แมน
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
ไปเยี่ยงฟิลซันตั้งแต่ต้นเกม ปรับใหม่
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ซุปโอเคมาแล้ว แทงหวย
スターバースト。
อืม ลานนกทันวะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอเคสู้ไป ขึ้นมาแล้ว อืมจะแผ่นนี้ตำแหน่งป่ายิ่งโดน nerf ด้วยเล่นยากซุปไปกลางแล้ว
この世界での強さは単なる点数に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
น่าจะมาแน่เลนกลาง ยังไง อืม
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
โหดึงคลิปด้วย ไอ้บัสจบบนนู้น สวย อืมจนจัดแล้ว
誰かを見殺しにするくらいなら
ตอนนั้นกูไม่มีอันติอ่ะเล่นไม่ได้
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เขาเวลสี่ด้วยเวลสี่โอเค โอ้ยดึงสวย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
An enemy has been defeated.
このゲームは遊びじゃないんだ。
อืมอืม ยอมโปร
この世界での強さは
ไม่น่าใช่โปรแล้วจังหวะนี้
単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
อืมล็อกขาไปทันโอ้ยสวยโอ้อื้อหือพลาดโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่งั้นเตะใส่เกือบแล้วถอยก่อนนะเล่นไม่ได้แล้วมัน
An ally has been defeated.
เออเดี๋ยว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 เอา
何があろうと返してみせる。
ทำไมมันหิวขนาดนั้นวะ
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้ว
An enemy has been defeated.
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル。スターバースト。
ต้องได้แล้วล่ะ
An enemy has been defeated.
สว ย มาซบแตกแล้วจังหวะนี้กูไปยาวกูมาอยู่เว้ยโอเค
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ถอยนะถอยนะซุบลงแล้วซุบลง
そんなものよりもっと大事なものがある。
ทันไหมเนี่ยไม่ลงเหรอยังมาอยู่วะสงสัยหัวห่วงเล่นบนเหมือนกัน
誰かを見殺しにするくらいなら
An ally has been defeated.
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
อุ้ยอืมสวยล็อกขามันเดี๋ยวตาย
Enemy.
ไอ้เฮียซุปยังรอดเลย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
ความบังเอิญมั้ง รอก่อนนะ ติ สวย
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
このゲームは遊びじゃないんだ。
เมื่อกี้ซุปมันจะว้ากลับบ้านแล้วไง
Bloodbath.
อืม
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
โอ๊ยโอ๊ย แล้วหน่อย
もっと大事なものがある。
ไม่ไหววะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยบัสแม่งนันติโดดใส่หัวกูอ่ะ ในล่างแล้วกัน
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ไปนักดาบตะลุย ลงล่างอ๋อวิลล่าขึ้นบนโอเค
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
มาจริงด้วยนั่นไง บัสมานี่หน่อย ตาย ไปนะแปดวิ เดี๋ยวดักดูเดี๋ยวดักดีกว่าดูจะมาไหม ขอมาเถอะไอสัตว์เดินรับไหมโอเคมาจริงด้วย โอเค โอ้ อืมชิลเล่นได้เล่นได้แล้วคุณสบายแล้วตอนนี้
An enemy has been defeated.
พันนี่แล้วใช่ไหม
Ally has been defeated. Double kill.
อืม
Has destroyed a tower.
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
ตาย เหี้ยไหนนิดเดียวโอ้ยแค่
Has destroyed
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
レイジスパイクスターバーストストリーム。誰かを見殺しにするくらいなら
อืมใช่ถ้าหนึ่งเปิด
ずっとマシだ。
เดี๋ยวไปนะไอ้ยบัตรอยู่นี่บัตรอยู่นี่ บัตรขึ้นบนไปแล้วนะ
君は
บัตรขึ้นบนไปแล้วเดี๋ยวกูเคลียร์เดี๋ยวดันล่างให้
あの世界。
Shut down.
เอ้า <laughs> ลืมลืมไปขาชิบหายแล้ว เดี๋ยวกลางเข้า
Shut down.
たかが数字が
ระวังโอเคซุปอ๋อซุปไปกันอยู่โอเคโอเค
それがレベル制エムエムオーの。
理不尽さなんだ。
ไอ้เหี้ยดึงไว้ฆ่าไอ้สัตว์คนเหี้ยเลย
そんなものよりももっと大事なものがある。
เดี๋ยวบัสเหมือนขึ้นมาว่ะ
Shut down.
ไม่ตาย ไม่ไหววะไม่พอ damage ไม่พอ <laughs> ต้องหัวฆ่าได้นอนนอกบ้าน
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
อยู่บนหมดเลย ตอโร่อยู่บนเหมือนกันนะสามตัว
このゲームは遊びじゃないんだ。
ก็มาอยู่ก็มาอยู่
An enemy has been defeated.
ถึกนักเหรอไอสัตว์นะถึกเหรอ
An ally has been defeated.
ไม่ไหววะ <laughs> แล้วนะสงสัยกูต้องออกทารอนดีไหมเนี่ย <laughs> ต้องออกทารอนไหมเนี่ยตีไม่เข้าเลยเดี๋ยวทำไมมันถึกวะตัดเลือดเหรอ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
Your tower has been destroyed.
ไม่ทัน
この世界での強さは
อืม
幻想に過ぎない。
ซุปเอซุปไปไหนว่าซุปยังอยู่เว้ย
大事なものがある。
เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
スターバースト。
อ้าวไอ้เหี้ยมึงโดดเกือบแล้วไอ้สัตว์ถ้ามึงโดดไปหาเพื่อนมึงเพื่อนมึงตายหมดน่ะทีมนั้นน่ะ
Been defeated.
ขอกลับก่อนนะอืมโอเคมันยังอยู่บนสามตัวโอเค
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อืมมันเปิดแมปว่ะอืม
このゲームは遊びじゃないんだ。
อืมตัดเลือดชิ้นสุดท้าย
スターバースト。
Star Stream อืมกูไม่รู้กูกูโดดใส่เลย <laughs> กูเห็นกูโดดกูโดดใส่เมียตัวแรกเลย <laughs> เออต้องสั่งสอนเมียซะหน่อย <laughs> อ้าวตายวะไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอาวะ ตายสัตว์ มาดิ ตาย
俺はビーター。
<laughs>
元テスターごときと一緒にしないで。
Starburst Stream
Dominate.
Come on, เกิด kill มา me, I'm เกิดมาเกิดโอ้มีสั่ง มีรอเกิดด้วยอ่ะเดี๋ยวกูตกปลารอแล้วกัน <laughs> ตกปลารอก่อน ถอยไปก่อน <laughs> ถอยไปก่อน ไม่ทันเลยสัส ถอยไปก่อน มีสั่งให้ถอยด้วยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ฮาเกิน มีสั่งให้ถอย เว้ย บอกถอยไปก่อน โคตรเหี้ยเลย
必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。
มีสั่งด้วยโอ้ อืมชี้ต่อ อืม สงสัยกูไม่ตายแล้วมั้ง กูเนวดายวะ อืม
私はあなたとずっとずっと明日の希望は願い続けます。うん、たとえ何か。